ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับมินวาเช็คพลังงานทวินเฟลมกันนะคะ สำหรับพลังงานในช่วง random นี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้รับข่าวสารหรือการสื่อสารบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ที่มันอาจจะจบแยกจากเลิกลาไปนาน หรืออาจจะเพิ่งไปแบบสดๆ พลังงานแผลกำลังซิบๆอยู่เลยนะคะ เลือดยังไม่หายจะหยดกันเลยนะตอนนี้ เหมือนมันมีความเจ็บปวดและปัญหาความรักซ้อนทับนะคะ พลังงานความ หมองมัว ความมืด ความ ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน คลุมเครือ แล้วก็เรื่องราวของวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่สามารถจะสะสางหรือว่าพูดคุยกันให้เคลียร์ได้ในเวลานี้ พลังงานหน้าไพ่มาดูหนักและโหดจัดมากจริงๆค่ะ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนการลบล้างวิบากกรรมบางอย่าง หรือบางครั้งมันหมายถึงกรรมที่ เราไม่ได้เป็นคนกระทำแต่มันเป็นกรรมในอดีตก็ได้นะ เป็นพลังงานที่ทำให้รู้สึกถึงการถอยหลังออกมาอย่าง เจ็บปวด แล้วก็ความรู้สึกที่เหมือนมัน คู่กรรมปะเนี่ย <laughs> หรือว่าคู่ทวินทำไมพลังงานมันดูมาคุมาคุอย่างนี้ มันอาจจะมีคำถามพวกนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานของไพ่พระจันทร์เนี่ยมันแสดงถึงความ หมองมัวและความอึมครึม ความไม่ชัดเจนสลัวสลัวในยามค่ำคืน แต่มันก็ยังมีแสงสว่างพอจะมองเห็นได้อยู่ว่ามันก็มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ หรือคุณอาจจะไปรับรู้ไปดูไปเห็นอะไรบางอย่างในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา แล้วมันทำให้คุณเกิดความเจ็บปวดในเรื่องของปัญหาที่มันคาราคาซังความรัก เรา 2-3 คนไม่จบสิ้นสักที แล้วมันมีเรื่องของการเลิกลาหรือการแยกทางหรือการจัดการกับ ความซ้อนทับ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดิ่งมากๆจริงๆค่ะ เป็นพลังงานที่มันเหมือนจะ อยู่ใน vibration ที่มันไม่ค่อยโอเค แต่ในความเป็นไปอีกทางนึงเนี่ยเราก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่ รู้อยู่แล้วว่าต้องเกิด หรือว่ามันคาราคาซังมาสักพักจนยอมรับได้แล้ว แล้วพลังงานคู่ทวินของคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ เหมือนเขาอยู่ในช่วงของการปรับตัว การ balance และมันยากจริงๆที่เขาจะจัดการหรือว่าแก้ปัญหาใดๆในช่วงเวลานี้ เหมือนไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะเจอปัญหาค่ะ แล้วถึงแม้ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ เขารู้สึกได้จากข้างในว่ามันคือคำตอบที่เขาต้องทำ แต่มันก็เต็มไปด้วยพายุฝนโหมกระหน่ำหรือว่าความรู้สึกที่มันดูทำอะไรไม่ได้ตอนนี้จริงๆ เหมือนคำตอบในใจมันมีนะ แต่เลือกไม่ได้ แล้วก็เป็นพลังงานที่เหนื่อยหนัก ลังเลใจ แล้วก็อยู่ในช่วงที่พยายามจะปรับจะแก้ไข แต่มันก็เหมือน กลับมาอยู่ที่เก่าอยู่ดี เหมือนมันเป็นไพ่ The Sun แต่มันเป็น The Sun ที่นก บิน ปะทะกับพายุฝนแล้วก็ แบกบางอย่างเอาไว้ เหมือนเป็นดอกไม้ที่จะเอามาหยิบยื่นให้อะค่ะแต่มันเหมือนเจอพายุแล้วมันมาไม่ได้แล้วมันก็มีความรู้สึกเหมือนจะไปทางไหนก็โดนดักคอไปทุกทาง แล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อยกับทุกๆอย่างรอบตัวในช่วงเวลานี้มากๆเลย มันดูเหมือนเขาไม่ค่อยจะมีคำตอบที่ดีที่สุดในชีวิตในการแก้ปัญหาหรือว่าการออกจากพายุฝนนี้ไปให้ได้ ส่วนคำแนะนำหน้าไพ่นะคะเหมือนมันคือการยืดหยุ่นและการ โอบกอดการสร้างสรรค์ใหม่ คือเรารู้สึกว่า Higher Self เขาต้องการจะบอกว่าเลิกมองทางกายภาพแล้วให้กลับมาที่จิตวิญญาณภายในและการรู้แจ้งในทุกสิ่งจากข้างในอ่ะมันคือของจริง บางอย่างที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่อะค่ะอย่าเอาตัวเองไป ทำให้เกิดปัญหาหรือว่าสร้างสภาวะอะไรบางอย่างคือมันเหมือนถ้าคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันซ้อนทับอะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันตอนนี้ ให้ออกมาจากมายาและสิ่งที่เป็นกายภาพแล้วถามว่า intuition หรือปัญญาภายในที่กำลังนำทางคุณอยู่เขาต้องการให้คุณเผชิญหน้าในรูปแบบไหน ซึ่งบางครั้งมันไม่ได้หมายถึงการไปเผชิญหน้าเพื่อไปแย่งชิงหรืออะไรนะแต่มันหมายถึงเป็นการเผชิญหน้ากับ ความรู้สึกข้างในใจของคุณเอง แล้ว ปรับวิธีการ จัดการกับปัญหา ในรูปแบบใหม่ ซึ่งมันต้องใช้เรื่องของ ความเชื่อ ในเสียงภายในแล้วก็การมองที่พลิกแพลงมากจริงๆอะค่ะเรารู้สึกว่าถ้าคุณไป จัดการอะไรแบบที่โลกเขาทำกันหรือสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้มาเนี่ยมันจะไม่ได้คำตอบที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณแต่มันจะกลายเป็นปัญหาที่คาราคาซังมากขึ้นดังนั้นบางครั้งคุณต้องถอยออกมาเลยอะค่ะเพื่อถามว่าถ้าคุณไม่ตอบโจทย์แบบเดิม มีวิธีไหนที่มันดีกับตัวคุณเองมากกว่านี้ไหม แล้ว ยืนหยัดในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันคือโอกาสในการพลิกเกมหรือการเดิมพันกับจิตวิญญาณภายในของคุณจริงๆมันเหมือนเป็นการท้าทายยังไงก็ไม่รู้นะถ้าคุณรู้สึกว่าเขาคือทวินเฟลมของคุณจริงๆความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามันแย่มาก ก็ไม่ต้องเข้าไปดูไหมคะ บางทีพลังงานมันกำลังบอกว่า คุณต้องเลือกสิ่งที่นำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือว่าปัญญาญาณภายในที่แท้จริงอะไม่ใช่การลงไปเล่นกับ อะไรที่เป็นมายาหรือว่าเป็นเกมความรักที่เขาใช้กันในชีวิตทั่วๆไปให้เราแบบถอยออกมาแล้วเชื่อในสัญชาตญาณและเสียงภายในแล้วมันจะมีทางออกที่มันดีที่สุดแต่บางครั้งมันอาจจะต้องรอเวลาหรือรอการจัดการบางอย่างนะคะซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือการจัดการในใจของคุณและก็คู่ทวินก่อนเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอตอนนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่ลากคุณไปจมอยู่กับความทุกข์และวิบากกรรมบางอย่างที่มันยังไม่ได้ส่งผลในตอนนี้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเล่นไปตามเกมหรือว่าดึงตัวเองลงไป มันจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต หรือบางคนก็เจอแล้วนะตอนนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนต่างคนต่าง ถอยออกมา หรือเป็นการบอกในๆว่ารู้แล้วนะเรื่องความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ปลอดโปร่งโล่งสบาย <laughs> การมีความสัมพันธ์ที่มันสร้างความเจ็บปวด หรือว่าการเจอปัญหาบางอย่างที่มันดูคลุมเครือซ้อนทับกันอยู่ ดังนั้นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เจอในช่วงเวลานี้ค่ะ มันคือเกมมายานะคะ มันไม่ใช่การเติบโตทางจิตวิญญาณ เพราะงั้นไพ่เหมือนเตือนว่า อย่าไป ยึดกับ อะไรมากนักอะให้ถอยตัวเองออกมาแล้วดึงจิตของคุณออกมาเข้าสู่ สิ่งที่เหนือกว่า แล้วชัดเจนในการสร้างสรรค์มากกว่าที่จะไปจมอยู่กับการร้องขอรอรับหรืออะไรพวกนั้นนะคะ คุณมีพลังงานที่เหนือกว่าปัญหาพวกนี้นะ อย่าเอาตัวเองไปจมอยู่กับมันนานนัก และการสื่อสารบางครั้งอะค่ะ มันอาจจะมีคำพูดที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด หรือความรู้สึกที่มันไม่ดีต่อใจ แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ มันก็เป็นเกมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ <laughs> ในเรื่องของโฮโลแกรม เราอาจจะรู้สึกเจ็บกับคำพูด แต่เราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของคำพูดนั้น มันหมายความว่ายังไง ต่างคนต่างที่มาต่างคนต่างความคิด บางครั้งเราไม่ได้พูดให้คนอื่นรู้สึกดี แต่มันก็เพื่อประโยชน์ของคนคนนั้นก็เป็นไปได้ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ อย่าไปเจ็บ อย่าไปเก็บมาคิด อย่าไปทุกข์กับชีวิตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วในไม่ช้าเมื่อคุณยืดหยุ่นจากความรู้สึกและปัญหาเหล่านั้นออกมาได้ คุณจะพบเจอวิธีการสร้างสรรค์ชีวิตที่มันดีขึ้นกว่าเดิมมากๆ และมันกำลังนำพาคุณไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมากๆ แล้วเมื่อคุณถอยออกมาจากปัญหา คุณจะเห็นปัญญาในเรื่องราวที่คุณจะต้องเจอ เพื่อเข้าใจ ชีวิตให้มากขึ้น เพื่อเข้าใจการเติบโตอย่างลึกซึ้ง และตอนนี้ไม่ต้องถามถึงคู่ทวินนะคะ เขายังแก้ปัญหาของเขาไม่ได้ ดังนั้นคุณเองต้องเป็นคนที่จัดการกับความรู้สึกข้างในของคุณให้ได้ก่อน แล้วไอเดียบางอย่างมันจะสร้างสรรค์ให้ชีวิตคุณเนี่ยออกจาก วิถีเดิมๆ แล้วก็มันเป็นลักษณะของการล้างพลังงานความเจ็บปวดด้วยนะคะ เพราะว่าทวินเฟลมเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนอดีต ดังนั้นอดีตบางอย่างที่เราเคยเลือกแล้วมันทำให้เราเป็นทุกข์ มันจะต้องไปขุดรากถอนโคนอดีตพวกนั้นนะคะ มันมีต้นตอของมันอยู่นะ ความทุกข์เนี่ย ความทุกข์มันมีต้นตอมาจากสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อหรือเราเคยประสบพบเจอมา แล้วมันทำให้เรามาปรุงแต่งในสิ่งนั้น เมื่อเราเจอความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณ ที่เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ มันจะต้องไปขุดรากรื้อฟื้นและก็ถอนมันออกมา <laughs> มันจะต้องไปขุดแล้วก็รื้อออกมาเพื่อให้เราอะค่ะยุติ เหตุปัจจัยในการสร้างความทุกข์เก่าๆที่เราเคยมี ดังนั้นความสัมพันธ์ทวินเฟลมเนี่ยมันจะต่างจากคู่กรรมตรงที่คุณจะได้ปัญญาในการค้นพบวิถีทางของชีวิตใหม่ ในการเปลี่ยนความเจ็บปวดกลายเป็นการตื่นรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งจนคุณสามารถที่จะหลุดจากความเจ็บปวดในอดีตทั้งหมดเลย จนถึงเรื่องที่ทวินทำกับคุณด้วยนะคะ มันจะเป็นการเคลียร์หนี้กรรมในอดีต เคลียร์ความทุกข์ เคลียร์เหตุปัจจัยในการเกิดความทุกข์ สิ่งนี้คือความสัมพันธ์ที่ทวินเฟลมสะท้อนให้แก่กันและกัน แต่มันจะมาด้วยมายาและการลวงหลอกเพื่อล่อ <laughs> เสือออกจากถ้ำในช่วงแรกๆนะคะ ถ้าหากคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังต้องเต็มไปด้วยความแบบ เจ็บปวด ยังต้องเต็มไปด้วยการแบบยื้อแย่งหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ฉลาดในการเผชิญหน้าอยู่แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณที่แท้จริงค่ะ เพราะงั้นถ้าหากคุณเชื่อและคุณมั่นใจแล้ว คุณไว้วางใจให้จักรวาลจัดสรรพลังงานที่ดีให้กับคุณเสมอ และถ้าเขาเป็นคู่ทวินของคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยน energy ของเขาจากวิถีทางเดิมๆ เช่นเดียวกันกับที่คุณเปลี่ยน เพราะงั้นไม่ต้องรอ ไม่ต้องร้องขอ แต่ให้กลับมาจัดการกับตัวเองนะคะ พลังงานทวินช่วงนี้คือเป็นวีคที่เจ็บปวดแบบสุดๆ แล้วก็เป็นพลังงานที่เหมือนแบบโอ้ทุกอย่างที่คุณเหมือนจะคลุมเครือเนี่ยมันเริ่มแบบเกิดขึ้นแล้วมองเห็นบางอย่าง แต่มันจะยังไม่ชัดอ่ะ มันจะยังเป็นวิบากกรรมบังตาอยู่ ทำให้คุณกลับไปคิดในเชิงของความเนกาทีฟ ความคิดลบ คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บกับเรื่องราวในอดีต แม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณจะรู้สึกแย่กับมันเหมือนเดิม เพราะงั้นอย่าปล่อยให้มายาบังตาคุณแล้วเอาตัวเองออกมาเพื่อพัฒนาจิตให้ตื่นรู้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วเอาชนะอดีตของคุณด้วยความเข้าใจที่เหนือกว่า เราเชื่อว่านะคะ คุณจะเคลียร์ปัญหาแล้วก็อดีตกรรมเก่าๆที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวคุณ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ทวินเฟลมเนี่ยมัน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความรักที่ไร้เงื่อนไขและการตื่นรู้ร่วมกันจริงๆ นะคะ เพราะงั้นวีคนี้เป็นวีคที่ถ้าเจอ random นี้แล้วก็นะ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เคลียร์พลังงานนะคะ แล้วก็กลับมาในเส้นทางของจิตวิญญาณภายใน แล้วคุณจะไม่เจ็บนานค่ะ แล้วคุณจะยังได้ปัญญาญาณในการรู้แจ้ง การจัดการกับปัญหาความทุกข์ในอดีตของคุณ แล้วก็การพัฒนาจุดยืนของคุณไปสู่ชีวิตที่สร้างสรรค์มากขึ้นกว่าเดิม ไพ่ค่อนข้างเน้นให้คุณยืดหยุ่น แล้วก็ออกจากเกมในการมองโลกแบบโฮโลแกรม ไปสู่การสรรสร้างให้มากขึ้นนะคะ บางครั้งเวลาที่เราเจอความทุกข์อะค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการคิดนิดนึงเนี่ย ความทุกข์มันก็ไปจากเราแล้วนะคะ แต่ปัญหาคือเราชอบมองให้มันเป็นทุกข์ เราก็เลยไม่เคยได้โอกาสในการพยายามเปลี่ยนมุมมอง เพื่อให้มันเกิดเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต เพราะงั้นสิ่งนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นโจทย์ที่ Higher Self ต้องการจะให้คุณ ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ การคิดให้เกิดกระบวนทัศน์ที่สร้าง ชีวิตใหม่ให้กับคุณ แล้วมันจะช่วยแก้เกมนะคะ ในเส้นทางของความสัมพันธ์ แล้วก็เส้นทางของการเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม แล้วใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจความสัมพันธ์ทวินเฟลมและจัดการกับปัญหาอย่างตรงจุดนะคะ แนะนำระบบ VIP Twin Flame นะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้เองเลย หรือถ้าสนใจคอร์สเรียนทางจิตวิญญาณนะคะ รายละเอียดลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะคะ สามารถค้นหาคอร์สที่คุณชอบ แล้วก็ทักทายมาสมัครกันได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการ Subscribe Like Share และทุกปุ่ม Super Thanks นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ